คนที่ ไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนะคะ คือเป็นโรค เอ่อเสียดายอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้มามีผลลบต่อการรบกวนต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน แล้วมันเหมือนกับบางทีมันเป็นลูกโซ่อะค่ะ แบบว่าพอเรารู้สึกผิดว่าเราเสียเวลาไป แล้วมันก็ จะกลายเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องเงี้ยค่ะ เราพยายามที่จะ ให้มา อยู่กับปัจจุบัน แต่บางทีรู้อะค่ะ ว่าต้องทำยังไง แต่บางทีมันจะยาก ก็เลยไม่ทราบว่าพอจะมี เอ่อ
อ่าฟังฟังมาตั้งแต่ต้นรายการหรือเปล่าครับ
เอ่อ เพิ่งเพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมานะอ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังใหม่นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆฟังทางเฟซนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผม อ่าก็รายการสดก็เป็นแบบนี้นะคือ เอ่อเดี๋ยวผมจะทวนแค่สั้นๆเพื่อไม่ให้คนที่ได้ ฟังมาแล้วเนี่ยจะต้องเบื่อนะกับการพูด ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ บอกเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันอธิบายเป็น concept นะครับ ว่าการที่เรา ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ย ทั้งๆที่บางทีนะ ฟังครูบาอาจารย์ มาหลายสำนักแล้วแล้วก็บางทีเนี่ยก็เคยเข้าคอร์สปฏิบัติด้วยซ้ำนะครับแต่ยังไม่รู้จากความหมายของปัจจุบันจริงๆสักทีนะ เอ่อพอ ออกจากคอร์สปฏิบัติหรือว่าไม่ได้ฟังครูบาอาจารย์อยู่มันลืมหมดมันเข้าสู่ภาวะงงๆนะไม่รู้จะจับต้นชนปลายอย่างไรหรือจะชักแม่น้ำทั้งห้าให้ตัวเองเนี่ยตะล่อมความคิดของตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไรมันลืมหมด ไอ้ภาวะเบลอๆแบบนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นสะท้อนให้เห็นว่าคุณยังไม่มีจุดตั้งหลักที่จะอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆนะ คือวิธีทั้งหมดที่เคยทำมามันยังช่วยไม่ได้ ทีนี้กลับไปฟังพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้ทำยังไงเริ่มต้นขึ้นมาบทแรกพระพุทธเจ้าให้สังเกตหายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้เอาแค่นี้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหายใจเข้าหายใจออกอย่างรู้ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยมันดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันทันทีมันหายงงทันที มันเลิกคิดถึงอดีตทันทีมันเลิกหวังถึงอนาคตทันทีนะ พอหลายคน ถามว่าเอ้าแล้วยังไงล่ะ พอรู้ลมหายใจแล้ว มันเป็นปัจจุบัน แต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับมาคิดอีกนะตรงนี้แหละ ที่จะเป็นจุดตัดเชือกเลย ว่าเรา รู้ลมหายใจอย่างเป็นปัจจุบัน ได้จริงหรือเปล่านะ อ่ะผมสมสมมุติอย่างคำถามนี้ก็คือว่า พออยู่ในระหว่างวัน เกิดความรู้สึกหลงหลง ไปในอดีตความรู้สึกหลงไปในอดีตเนี่ยนะมันจะเออเออ มันมีความรู้สึกเออซึมซึมมนมนแล้วก็เป็น เหมือนกับกำลังแสดงมิวสิกวิดีโออยู่อะไรแบบนั้นนะมันมีอาการทื่อๆมีอาการนิ่งๆไป หรือหวังไปในอนาคตเนี่ยมันก็จดจ้องนะ เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้มีอาการลุกลี้ลุกลนนะมีอาการจะพุ่งไปทะยานไปนะใน เดือนหน้าปีหน้า มันไม่อยู่กับตรงนี้ ไอ้ลักษณะของจิตที่มันซึมซึมเมื่อเมื่อทื่อๆหรือไม่ก็มีอาการพุ่ง ไปข้างหน้าหาอนาคตนะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่า ขาดสติที่จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วพอเรา นึกขึ้นมาเอ๊ะเขาเจริญสติกันไงนึกไม่ออก นี่แสดงว่ายังไม่มีจุดเริ่มต้นยังไม่มีจุดหลักแต่พอ ตัดสินใจว่าเอาอะไรจะเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านให้อาศัยลมหายใจเป็นราวเกาะ เป็นไม้ค้ำไม้พยุงขึ้นมาจากท่าล้มนะให้ลุกขึ้นยืนใหม่ หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มันจะเกิดความรู้สึกเออ นึกออกแล้วหายงงแล้ว มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็คือรู้สึกถึงลมหายใจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย จากนั้นพอยังงงอีกว่าเอาแล้วให้ทำไงต่อก็ถามตัวเองว่าไอ้ตอนงงเนี่ย มันหยุดหายใจใช่ไหม พอตอบตัวเองถูกเออเนี่ยไอ้ที่งงๆอยู่นี่เพราะหยุดลมพอลมหายใจหยุดเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะสังเกตลมหายใจตรงไหนก็บอกตัวเองว่า กำลังหยุดหายใจ มันจะได้เห็นมันจะได้เกิดสติเออหยุดลมหายใจไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องหายใจอีก ระหว่างนี้ถ้าเกิดมีความฟุ้งซ่านมีความรู้สึกเฉยแฉะมีความรู้สึกเหมือนกับลุกลี้ลุกลนจะเอาอะไรที่ยัง เอาไม่ได้นะ อาการของใจเกิดขึ้นยังไงให้ยอมรับไปตามจริงว่าณลมหายใจนี้หรือว่าที่หยุดหายใจอย่างนี้มันมีความรู้สึกฟุ้งซ่านแบบไหน แบบที่จะวกกลับไปในอดีตหรือว่าจะลุกลี้ลุกลนไปข้างหน้า ก็ยอมรับไปตามจริงเพื่อที่จะเห็นว่าหายใจครั้งต่อไปมันต้องหายใจอยู่แล้วอ่ะนะร่างกายอ่ะ พอหายใจครั้งต่อไป เออมันรู้นะหายใจเข้า พอหายใจออก เออรู้นะว่าหายใจออกแล้วสังเกตเปรียบเทียบไอ้อาการลุกลี้ลุกลนตรงนั้นเนี่ยไอ้อาการเหม่อซึมตรงนั้นเนี่ย นะที่กองไว้ข้างหลังเนี่ย มันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมมันยังตามมารังควานยังตามมาราวีชีวิตของเราอยู่ต่ออีกไหม ถ้าหากว่ามันยังตามมาราวีแล้วก็ยอมรับไปตามจริงเออมันยังอยู่นะมันยังไม่ไปไหนแต่ถ้าหากว่ามันแผ่วลงไออาการลุกลี้ลุกลนมันมีแต่อาการคันๆอยู่ในอกก็เออรู้ว่าเนี่ยลมหายใจต่อมาเนี่ยเออมันเหลือแค่ความรู้สึกคันๆก็จะได้สังเกตต่อไปอีกเออหายใจครั้งต่อมาเนี่ยไออาการคันๆนั้นเนี่ย มัน ยังอยู่ไหมหรือว่ามันหายไปแล้วเนี่ยดูไปแค่นี้ มันจะเกิดความรู้สึกว่า ความฟุ้งซ่านความวกวนความสับสนความลุกลี้ลุกลนหรือว่าอาการเหม่อซึมเนี่ยที่มันห่อหุ้มชีวิตของเราดูเหมือนกับใหญ่เกินจิตของเรานะมีกำลังมากกว่าจิตของเราเนี่ย ในที่สุดมันเล็กลง ในที่สุดนะไออาการ ที่มันผิดปกติทั้งหลายเนี่ย ไปข้างข้างหน้านะในอนาคตหรือไปข้างหลังนะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่มันใหญ่โตไอ้ที่มันชนะจิตเราได้เนี่ยมันถูกห่อลงมา ถูกกดลงมาถูกบีบลงมาเหลือเล็กนิดเดียวด้วยสติด้วยกำลังที่เรากลับไปอยู่จุดเริ่มต้นได้ถูกต้องนั่นแหละไอ้ตอนที่เราถามตัวเองเนี่ยว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่แล้วรู้แล้วตอบถูกนะหน้าตัวนั้นแหละที่มันจะทำให้อะไรที่มันใหญ่เกินจิตของเรามันเล็กเล็กลงมาจนกระทั่งสติของเราเนี่ยสามารถเอาอยู่ เอาอยู่ยังไงเอาอยู่ตรงที่ว่า เห็นว่ามันไม่เที่ยง คือไม่ใช่ไปพยายามทำลายมันนะ ยิ่งพยายามทำลายมันไอ้ความอยากนั่นแหละมันจะยิ่งก่อความฟุ้งซ่านก่อความรู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เก็บกดมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราแค่สังเกตอยู่ ว่าไอ้อาการฟุ้งซ่านไปข้างหน้าหรือว่าย้อนไปข้างหลังนั่นแหละ มันไม่เท่าเดิมอยู่แล้วในแต่ละลมหายใจความฟุ้งซ่านมันจะค่อยๆเล็กลง แล้วพอมันแผ่วหายไป เราจะไม่รู้สึกยินดียินร้าย มันหายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ คือมันไม่น่ายินดีอ่ะนะไม่ไม่น่าดีใจหรอกว่าเราชนะมัน ทำให้มันหายไปได้ เพราะเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่โดยที่เราไม่สามารถไปสกัดกั้น ขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องไปเสียใจ เพราะถ้ามันกลับมา มันรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องหายไปอีก คือถ้า มันมีการเตรียมใจไว้ล่วงหน้าอย่างถูกต้องมีการทำความเข้าใจ ไว้ตรงกับธรรมชาติ ความเป็นจริงนะมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแน่ๆ เดี๋ยวมันก็ต้องย้อนกลับมาอีกแน่ๆมีอยู่แค่นี้ นะ เราแค่อาศัยลมหายใจเป็นเครื่องสังเกต ว่ามันมาที่ลมหายใจไหนแล้วมันไปที่ลมหายใจไหนเท่านี้เอง นะมันเกิดความรู้สึกมันจะเริ่มเกิดความชิน ที่จะอยู่กับลมหายใจ และ เป็นการอยู่กับลมหายใจอย่าง ที่จะใช้เป็นเครื่องสังเกต ไม่ใช่ใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องบีบบังคับตัวเราให้ต้องเกร็งเนื้อเกร็งตัวนิ่งอยู่ท่าเดียว คนส่วนใหญ่อ่ะเบื่ออานาปานสติบอกว่าฉันไม่ถูกจริตกับอานาปานสติเนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้เจริญอานาปานสตินะ แต่เพราะว่า เราเข้าใจอานาปานสติผิด จะเอาอานาปานสติมาเป็นเครื่องจองจำ เอาละคำตอบสำหรับคำถามนะครับว่าทำอย่างไรจะกลับมาอยู่ปัจจุบันกับปัจจุบันได้ ก็จะต้องมีเครื่องสังเกต ที่ชัดเจนว่าปัจจุบัน หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเรานึกไม่ออกว่าปัจจุบัน คืออะไรนะให้นึกถึงลมหายใจไว้ นึกถึงเข้าไว้ ในที่สุด มันจะ เกิดความเข้าใจในระยะยาวขึ้นมาเองว่า คำว่าปัจจุบันนะ มันก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นจริงๆในลมหายใจนั้น ไม่ใช่ สิ่งที่เราไปจิน ไม่ใช่สิ่งที่เราไปจินตนาการหรือเราไปทึกทักเอา ว่าปัจจุบันมันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องวิเศษวิโสอย่างนี้มันจะต้องเป็นปรากฏการณ์อะไรที่วิลิสมาหลานะวิปัสสนาญาณขั้นโน้นขั้นนี้ ไอ้ที่ คิดกันว่ามัน เลือดลอยเกินจริงนั่นน่ะไม่ใช่สตินะ มันจินตนาการ มันเป็นความหลงพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยในสติปัฏฐานนะท่านเน้นมากเลยคำนี้บอกว่า ดูสภาพร่างกายดูสภาพจิตใจที่มันกำลังปรากฏตามจริงอยู่อย่างนี้แหละ ท่านเน้นคำนี้มากเลย แล้วถ้าใครเข้าใจคำนี้ได้ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังสามารถมีความรับรู้ได้อยู่ ในปัจจุบันนี้แหละ ตัวนี้แหละที่จะเป็นเครื่องมือนะทำให้สติเจริญขึ้น